สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ CarcamStore Thailand ค่ะ วันนี้เราพามาชมผลงานการติดตั้งกับรถ Mercedes-Benz เอ เอ็ม ซี จี หกสิบสาม คันนี้เลยค่ะ ซึ่งได้เลือกติดตั้งเป็นชุดกล้องบันทึกหน้าหลังนะคะ จากเกาหลีรุ่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือเจ้าตัว GNET G-ON นั่นเองค่ะ เดี๋ยวการติดตั้งจะเป็นยังไงนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ช่างก็ได้ทำการติดตั้งซ่อนสายอย่างเรียบร้อยดีนะคะ ตัวกล้องหน้านะคะจะติดอยู่ที่กระจกบังลมหน้านะคะ เยื้องไปทางซ้ายนะคะ ติดอยู่ข้างๆตัวเซ็นเซอร์นะคะ ส่วนตัวกล้องหลังนะคะ ก็จะติดอยู่ที่ด้านหลังของตัวกระจกบังลมหลังนะคะ เป็นระดับมาตรฐานนะคะ ตรงนี้ก็ได้จัดเก็บซ่อนสายอย่างเรียบร้อยนะคะ ไม่มีผลใดๆต่อตัวรถอย่างแน่นอนค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับผลงานการติดตั้งกล้องติดรถยนต์กับรถ Mercedes-Benz เอ เอ็ม ซี จี หกสิบสาม คันนี้นะคะสำหรับท่านใดที่มีความสนใจหรือมีข้อสงสัยใดๆเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักเข้ามาถามได้ที่ ไลน์ แอดข้างล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ขับขี่ปลอดภัยมั่นใจทุกการเดินทาง สวัสดีค่ะ